ถ้าความคิดแม่แหลมนะคะหนึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งขึ้นไปสาบานธรรมดา มันก็ไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ถือว่าผิดอะไรนะคะเป็นธรรมดาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็อยากจะไปสาบานใช่ไหมคะด้วยความเชื่อนั่นแหละเชื่อว่า การสาบานในสถานที่ที่เรามีความเชื่อว่าสถานที่นี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันก็เป็นธรรมดาชาวบ้านก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะคะเกี่ยวกับการขึ้นไปสาบาน ที่มันเป็นประเด็นต่อมาก็คือการปักธูปนั่นแหละค่ะ ตรงนั้นต่างหากที่มันเป็นประเด็นเป็นอะไรที่ชาวบ้านเขามองต่างออกไปถ้าขึ้นไปสาบานธรรมดาน่ะ ก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะคะเป็นธรรมดาเราเชื่อ ว่าถ้าใครกล้าสาบานอะไรแบบเนี้ย คือแสดงความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละถามว่ามันมีผลทางคดีไหมณตอนนั้นน่ะ แม่แหลมมองว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะแต่ว่ามันมีผลทางความรู้สึกมากกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจ คือเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันเกิดขึ้น กับคนที่อยู่ครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะการสาบานนี่มันก็คืออะไรอย่างหนึ่งที่มันจะ แสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจ ของคนตามความเชื่อนะคะตามความเชื่อของชาวบ้าน นะ มันจะเป็นแบบนี้แป๊กชาวบ้านไม่ได้ขึ้นไป คือตอนนั้นนี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ค่อยยุ่ง แล้วตอนที่เขาสาบานอ่ะมันยังไม่ได้มี YouTube ยังไม่ได้มียูทูบเบอร์ใช่ไหมมันจะมีแค่นักข่าวอ่ะ ถ้าตอนนั้นมียูทูบเบอร์แล้วนี่แล้วดังระเบิด ดังระเบิดเถิดเทิง ช่องไหนที่ขึ้นไปทำคอนเทนต์นั้นน่ะล้าน ยอดวิวเป็นล้านแต่ตอนนั้นนี่ ตอนนั้นยังไม่มีนะไทยมุงเท่าที่แม่แหลมจำได้ยังไม่มีจะมีแค่นักข่าวนะคะถ้าเป็นนักข่าวนี่มันอยู่ในช่วงกระแสดังใช่ไหมคะกระแสทั้งคดีกระแสทั้งคนที่เป็นกระแสน่ะโด่งดังตอนนั้นน่ะ ยูทูบเบอร์ไม่แน่ใจว่ามีมาหรือยังนะคะ แต่ เท่าที่ดูอะรู้สึกยังไม่มีนะ คือถ้าตำรวจยังอยู่เยอะน่ะยูทูบเบอร์ที่จะเข้ามาในหมู่บ้านน่ะ ก็คงจะมีแต่คนกลัวใช่ไหมคะ คือช่วง 3-4 เดือนแรกอะ มันจะ ตำรวจเยอะมากตำรวจเยอะมาก พอหลังจากนั้น ยูทูบเบอร์นี่เข้ามาช่วงไหนมัน ซาซาแล้วมั่งจำไม่ได้ละ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงปลาย ตุลาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคือเหตุเกิดเดือนพฤษภาใช่ไหมในปีเดียวกัน ช่วง3 เดือนแรกนี่คือเข้มข้นมากนะคะในการสืบสวนสอบสวนอ่ะ มันเข้มข้นมาก คือคงจะไม่มีใครกล้าเข้ามาตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะช่องยูทูบเบอร์ที่เข้ามาช่องแรกเลยก็คือ สุนิจโจชาแนล จำได้เพราะว่าเขามานี่เขาพักอยู่บ้านแม่แบม โจนี่แหละสุนิจโจนี่ใช่ไหมคะถ้าแม่แหลมจำไม่ผิดนะอันนั้นเป็นช่องแรกที่เข้ามานะคะหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ไปติดตาม <laughs> เพราะว่ามันจะมีทั้งยูทูบเบอร์มีทั้งคนชาวบ้านนะคะจากทั่วสารทิศ หลั่งไหลมาในหมู่บ้านเรา ก็เลยนั่นนะคะจน ไปเห็นน่ะ ครั้งแรกที่เรารู้ว่ามียูทูบเบอร์เข้ามานะคะคือเราก็ไม่ได้ติดตามโซเชียลนะจะดูเฉพาะเพจที่เขาเอาไป ลงเอาไปอะไรก็จะเป็นคนข้างนอกทั้งนั้นเลยอะ่ะ ทีนี้พอมียูทูบเบอร์เข้ามาเขาเข้ามานี่เขาก็จะมาถ่ายในหมู่บ้านเราใช่ไหมคะเราก็เห็นเราก็เลยพูดกันว่าเออ YouTube นะคะแม้แต่ช่องเมดีอ่ะเท่าที่แม่แหลมจำได้ก็คือเราขายกล้วยอยู่หน้าบ้านอ่ะเขาก็มาถ่ายเขาอนุญาตนะคะว่าถ่ายได้ไหมครับเราก็บอกว่าถ่ายได้ค่ะ ก็เลยถามว่าช่องไหนคะเขาก็บอกว่าช่องนี้นี้เราก็เลยไปติดตาม เห็นว่าเออมา ในหมู่บ้านเราแล้วก็ไปติดตามต่อมาก็เป็นช่องจิมมี่แล้วก็ไปติดตามเกือบทุกช่องนะคะที่มาช่วงแรกๆตอนนั้นอ่ะบ่าวหอม เมเด โอ DIY แล้วก็หลายๆช่อง ช่องไหนอีกเด็กเด้อ ค่อยรู้จักหมดเพราะว่าค่อยติดตามหมดนะเป็กแมงกะบงแมงกะบี้นะ ไม่รู้ค่อยไปยกเลิกติดตามช่องไหนไว้แล้วบ้างก็ไม่รู้ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ค่อยไปยกเลิกนะ คือพอเราไม่ดูอ่ะ คลิปเขาก็มันจะไม่เด้งขึ้น ช่องไม่ได้ติดตามแต่ถ้าเราเข้าไปดูอ่ะมันก็เด้งขึ้นน่ะ นั่นแหละแต่ว่าการติดตามก็คือเวลามีความเคลื่อนไหวอะไรเขาก็จะแจ้งเตือนมาใช่ไหม นี่แป๊กถามเรื่องความหลังเราก็เลยมีแนวเว้าซะเลย YouTube เยอะ อ๋อถ้าเป็นตอนนั้นนะใช่เลยไทยมุงยูทูบเบอร์นี่เยอะกว่าคนในหมู่บ้านเราอะเยอะจนน่ากลัว น่ากลัวเพราะว่าบางคนเขาก็จะแบบไปทำคอนเทนต์นะเนาะ ไปถ่ายตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเราก็มองเป็นคนแปลกหน้าสำหรับชาวบ้านเราอะ มองเป็นคนแปลกหน้า พอมีการ ร้องเรียน อีทสวัสดีจ้าพอมีการร้องเรียนน่ะก็เหมือนกับ เขาก็ไม่ได้ไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะเขาก็จำกัดเขาก็ไม่ค่อยได้เข้ามาไม่อะไรมันก็ดูไม่น่ากลัวถ้านำมองในมุมของคนอื่นที่มองก็เหมือนกับชาวบ้าน ชาวบ้านนี่แบบ ไม่นั่นไม่อยากเจริญอะไรต่างๆอ่ะ นะคะแต่ว่าถ้ามองในมุมของชาวบ้านอย่างพวกเราอ่ะ ใครไม่มาอยู่จุดนี้ก็ไม่เข้าใจ มันช่วงแรกๆมันจะอยู่ในช่วงภาวะของความกลัวนะ ความกลัวความวิตกกังวลน่ะหนึ่งทั้งกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าเพราะว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมคะมันไม่เคยเกิดขึ้นมันไม่เคยมีอ่ะกลัวเด็กจะหายอีกกลัวอะไรไปต่างๆนานาพอการสืบสวนสอบสวน มันดำเนินต่อไปทีนี้ก็กลัวว่าเราจะเป็นแพะ <laughs> ไม่ใช่ชาวบ้านไม่กลัวนะคะ กลัวว่าเราจะเป็นแพะ กลัวว่าจะ ถึงไม่ได้ทำอ่ะกลัวว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะชี้มาที่เราด้วยความที่ความเป็นชาวบ้านอ่ะกลัวว่าจะ พูดไม่เก่ง กลัวว่าจะอธิบายไม่ชัดเจนพูดไม่เก่งและกลัวจะตกเป็น ผู้ต้องสงสัย จนนำไปสู่การเป็นผู้ต้องหาอะไรประมาณนั้นนะคะอันนั้นคือความกลัวของชาวบ้านณตอนโน้นนะ คือคนที่มานั่งพูดโดยที่ไม่รู้นี่ก็จะไม่เข้าใจหรอก แต่ถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆโดนสอบโดนอะไรนี่มันจะเข้าใจ นั่นแหละ อีทเป็นไงบ้างเมื่อวานน่ะมีโชคไหมอีท ผ่านปีใหม่มาเดือนเข้าเดือนที่สองแล้ว ยังไม่มีโชคมีลาภเลยปีที่แล้วก็เซเวอยู่เฮ็ดเซเวอยู่ บอมียังเกิดขึ้นเลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายทู่เหลมด้วยนะคะ ไลฟ์ในรอบ3วัน คนดูเราเยอะมากเลยเป๊กพี่สมบูรณ์มารอฟังนิทานหรือเปล่านี่ อะไรนะยิ่งปิดหน้าปิดตา สงสัยไว้ก่อน เลขอ๋อไปเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมคะเมื่อวาน ตายสวัสดีจ้า แบบ2 ชั่วโมงที่เราหายไปนะเราไปทำอะไรมา ไปสาธิตการเสียหญ้า ไปชี้ว่าเสียหญ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งพักตรงนั้นโทรศัพท์อยู่ตรงไหน ระหว่างเสียหญ้านั่นนะพักกี่ที ดูความละเอียด ถามสิแป๊ก จับกลุ่มคุยกันจะถาม คือมันจะเห็นใช่ไหมว่าวันหนึ่งนี่ เขาจะมีรถมารับอ่ะ มีรถมารับไปสภ.นี่ไม่ได้เอาไปทีละคนนะเป๊ก เอาไปทีละเป็นสิบ พี่รัตนาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่แหลมด้วยนะคะ ทุกๆคนพี่รัตนานี่ไม่ลืม เดี๋ยว เออก็เอาไปเยอะ ฮาที่สุดก็เหมือนที่แม่แหลมเคยเล่านั่นแหละตอนเขาเอาไปถอยหมอนนั่นแหละเป๊ะ ฮาที่สุดก็คือนาโดนี่แหละนาโดแฟนแหลกอะ นั่นแหละไทยมุงคือ วันดูวันนี้จ้าแต่แสดงว่าจอบฟังอยู่แม่นบอกมาถึงตอนตลกก็จะออกมา ก็จะถามกัน ผู้ชายเขาก็จะถามกัน คือเยอะนะคะผู้ชายกลุ่มแรกๆที่เอาไปน่ะ ก็จะโดนทั้งหมดอ่ะกระพุ้งก้มกระพุ้งแก้มอ่ะเขาก็โดนตรวจโดนอะไรหมดอ่ะ เราก็ถามเนาะว่านาโด ประมาณกี่เส้น นาโดบอกว่าโอ๊ยเป็นเศร้าคุณละป้า เอาไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แบบนั้น นั่นแหละ